วันนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าสนิมในโลหะนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีคุณมีโทษกับโลหะนั้นยังไง เราไปดูกันเลย สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อสนิมกันนะครับ ว่าสนิมแบ่งเป็นกี่ประเภท สนิมคืออะไรนะครับ สนิมเกิดขึ้นได้อย่างไร สนิมแบ่งเป็นกี่ประเภทตามลักษณะของการเกิด สีของสนิมมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วิธีป้องกันสนิมเราจะป้องกันสนิมได้อย่างไร นอกจากนั้นเราก็จะมาคุยกันถึงวิธีวิธีหนึ่งที่น่าสนใจในงานป้องกันสนิมนะครับ นั่นก็คือวิธีที่เรียกว่า Cathodic Protection นะครับผมหรือ Cathode นะครับผม Cathode Protection นั่นเองว่าจะเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงครับ เราไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ สนิมคืออะไร สนิมภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า rust นะครับผม rust นะสนิมเนี่ยถ้าเกิดเป็นในงานเหล็กแล้วนะครับ สนิมค่อนข้างที่จะให้โทษมากกว่าให้คุณนะครับ สนิมทำให้นะครับเกิดสีของเหล็กเปลี่ยนแปลงนะครับ สนิมทำให้ตัวเนื้อเหล็กเองนะครับ มีการความแข็งแรงเนี่ยลดลง สนิมทำให้เกิดการผุกร่อนของตัวเนื้อโลหะหรือเนื้อเหล็กนะครับผมทำให้มันมีความแข็งแรงลดลงไปด้วยนะครับ มันก็จะไปตอบโจทย์ข้อที่สองคือการผุกร่อนนั่นเองครับ ทีนี้สนิมในโลหะอื่นๆมันมีอยู่ไหมนะครับ ในโลหะอื่นๆจริงๆแล้วมันก็มีนะครับ โลหะอื่นๆสนิมที่เกิดขึ้นเราก็เรียกว่าเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันกับอากาศหรือออกซิเจนนั่นเองนะครับอ่าเหล็กทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเราก็จะเรียกว่า iron oxide นะครับหรือสนิมอ่า copper ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเราก็เรียกว่า copper oxide นะครับผมซึ่ง copper oxide นะครับมันก็จะให้คุณมากกว่าให้โทษนะครับ เพราะว่ายิ่งเราไปเคลือบทำให้สี copper มันมีความแกร่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็มันมีความสวยงามมากขึ้น ถ้าเราจะเปรียบเทียบก็ยกตัวอย่างเทพีสันติภาพที่อเมริกานะครับ อันดับแรกเนี่ยเขาจะทำมาจากทองแดงอ่าทองแดงก็คือ copper นะครับ และถูกบรรยากาศ oxidize กลายเป็นสีเขียวนะครับผม สีเขียวซึ่งมันก็จะดูสวยงามนะครับ นั่นก็คือลักษณะของสนิมของ copper เองก็จะได้เป็นลักษณะของสีเขียวนะครับ หรือแม้แต่ถ้าใครไปเคยไปเที่ยวช้างเอราวัณที่สมุทรปราการเนาะ อ่าก็ช้างสามเศียรนะครับ อันนั้นก็ทำมาจากตัว copper หรือทองแดง แต่ถูก oxidize จากอากาศทำให้เกิดลักษณะเป็นสนิมของทองแดงก็คือเป็นสีเขียว สีดำสีเขียวเคลือบ มันก็จะมีความทนทานมากขึ้นอยู่เป็น ยี่สิบสามสิบ ปี หรือเป็นร้อยปี ก็จะไม่มีการผุกร่อนเกิดขึ้น อันนี้ก็คือสนิมเป็นลักษณะของให้คุณกับ copper นะครับ หรือแม้แต่อลูมิเนียมเองนะครับ อลูมิเนียมนะครับ ตัวมันเป็นสีขาวนะครับ พอทำปฏิกิริยากับออกซิเจน เราก็จะเรียกว่าเป็นอลูมิเนียมออกไซด์นะครับ หรืออลูมินานั่นเองนะครับ ดังนั้นอลูมินาในอลูมิเนียมนะครับ ก็จริงๆแล้วมันก็คือเป็นสนิมตัวหนึ่งเป็นซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันรวมกับออกซิเจนนะครับ แล้วได้เป็นอลูมินาซึ่งมีความแข็งแกร่งทำไปเคลือบอลูมิเนียมทำให้อลูมิเนียมมีความแข็งมากขึ้นนะครับ และก็มีคุณสมบัติของการความแกร่งความแข็งและก็ทนทานมากขึ้นนั่นเอง อันนี้คือลักษณะคือให้ให้คุณกับตัวโลหะนะครับ ทีนี้โดยทั่วไปแล้วนะครับ สนิม rust tech เนี่ย rust เราก็จะพูดถึงตัวลักษณะของเหล็กเป็นหลักนะครับ ผมเหล็กเป็นหลัก ทีนี้เราก็อาจจะเคยได้ยินว่าสนิมแล้วองค์ประกอบสามอันนะครับ เบื้องต้นเลยก็คือน้ำอากาศเหล็ก มาเจอกันเราก็จะได้เป็น เฟอริกออกไซด์ที่เรียกว่าเป็นสนิมนั่นเองนะครับ แต่วันนี้เราจะ มาแนะนำในมุมมองหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นมุมมองที่เกิดสนิมเหมือนกันนะครับ สนิมเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะลึกไปนิดนึงนะครับ นั่นก็คือการเกิดสนิมเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันสี่อันนะครับสี่อันก็คือ anode cathode electrolyte แล้วก็ connection นะครับผมสี่ตัวนี้นะครับจะมีความหมายและก็มันทำให้เกิดสนิมยังไงนะครับ เราไปดูต่อเลยครับ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับสี่ปัจจัยนี้ว่าจะมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับผม อันดับแรกก็คือขั้วแอโนดนะครับแอโนดคือเป็นขั้วที่มีปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าออกซิเดชันหรือเป็นปฏิกิริยาที่สูญเสียอิเล็กตรอนในตัวมันเองนะครับ ตัวไหนที่ทำหน้าที่เป็นแอโนดตัวนั้นจะเสียอิเล็กตรอนนะครับผมก็คือเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือขั้วแอโนดเออแคโทดนะครับผมแคโทดก็คือเป็นขั้วหนึ่งที่เป็นขั้วที่รับอิเล็กตรอนมาจากแอโนดนั่นเองนะครับผมซึ่งเราเรียกว่าปฏิกิริยารับอิเล็กตรอนเนี่ยเรียกว่าปฏิกิริยา reduction นะครับผม oxidation ox ก็คือออกออกก็คืออิเล็กตรอนออกนะครับผม reduction re ก็แปลว่ารับนะครับรอเรือก็แปลว่ารับนะครับ ก็แสดงว่าตัวแคโทดเป็นตัวรับอิเล็กตรอนนะครับ ดังนั้นสองตัวนี้ตัวไหนเสียอิเล็กตรอนตัวนั้นจะเกิดการผุกร่อนนะครับผมผุกร่อนแล้วก็เป็นสนิมเกิดการผุกร่อนนะครับผมอันนี้ก็คือคำอธิบายของแอโนดและแคโทดนะครับผมและก็มันจะมีตัวกลางสองตัวที่ทำให้ เกิดปฏิกิริยานี้ได้อย่างสมบูรณ์นั่นก็คืออิเล็กโทรไลต์นะครับอิเล็กโทรไลต์อิเล็กโทรไลต์ก็คือตัวกลางที่ทำให้อิเล็กตรอนวิ่งนะครับอย่างเช่นขั้วแบตระหว่างแอโนดกับแคโทดจะจุ่มอยู่ในน้ำกรดนะครับผมน้ำกรดตัวนั้นก็จะทำหน้าที่เป็นสารอิเล็กโทรไลต์ก็คือให้อิเล็กตรอนวิ่งไปวิ่งมานะครับหรือถ้าเป็นลักษณะของของแข็งนะครับของแข็งเราก็พูดกันถึงว่า connection นะครับอย่างสังกะสีกับ zinc นะครับผมมาเจอกันมาแปะกันนะครับผมอ่าตัวไหนทำหน้าที่เป็นแอโนดตัวนั้นสูญเสียอิเล็กตรอนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวรับอิเล็กตรอนโดยมีการ connection ก็คือการแตะกันหรือใช้ลักษณะของอ่าสายสายไฟสายทองแดงอะไรกันเชื่อมถึงกันก็ได้นะครับผมอันนี้คือลักษณะของสี่ปัจจัยตัวอย่างนี้โดยมันจะมีคำคำหนึ่งที่เราเรียกว่าค่า อี ศูนย์ เป็นตัวบอกว่าตัวไหนจะทำหน้าที่เป็นแอโนดตัวไหนจะทำหน้าที่เป็นแคโทดนะครับผม อี ศูนย์ ก็คือศักย์ไฟฟ้านะครับศักย์ไฟฟ้า อิเล็กโทรปฏิกิริยา reduction นะครับนั่นก็คือความสามารถในการรับอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับผมหรือเราเรียกว่าศักย์ไฟฟ้าครึ่งเซลล์นะครับศักย์ไฟฟ้าครึ่งเซลล์หรือ อี ศูนย์ ตัวนี้ก็คือถ้ามีค่า อี ศูนย์ มากนะครับผมแสดงว่าตัวนั้นก็จะทำหน้าที่เป็นตัวรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวรับไปนะครับผมแต่ถ้ามี อี ศูนย์ ที่น้อยกว่านะครับตัวนั้นก็ถ้าเทียบกับอีกตัวหนึ่งที่ติดกันก็มีมีทำหน้าที่เป็น แอโนดนะครับผมแอโนดก็คือตัวจ่ายอิเล็กตรอนนะครับผมดังนั้นตัวนั้นก็จะเกิดการผุกร่อนได้มากกว่าดังนั้นถ้ามีโลหะสองชิ้นอยู่ใกล้กันตัวไหนทำหน้าที่เป็นแอโนดตัวนั้นสูญเสียอิเล็กตรอนเกิดการผุกร่อนตัวไหนเป็นแคโทดตัวนั้นเป็นตัวรับอิเล็กตรอนก็ไม่เกิดปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นนะครับผมอันนี้คือตัวอย่างของนะครับสี่ปัจจัยนี้ซึ่งมันจะไปครอบคลุมถึงโลหะด้วยนะครับมันไม่ scope อยู่ตรงแค่เหล็กอย่างเดียวแต่มันจะไปรวมถึงโลหะด้วยและวิธีการป้องกันนะครับอย่างเช่นป้องกันท่อปตทที่ฝังอยู่ใต้ดินเขาทำยังไงให้ท่อไม่เป็นสนิมแบบนี้นะครับผม ทีนี้เรามาลองยกตัวอย่างนะครับก็คือยกตัวอย่างตอนนี้เราก็คือจะยกตัวอย่างของเหล็ก galvanize นั่นเองนะครับเหล็ก galvanize โลหะนั้นจะมีอยู่สองโลหะที่อยู่ในนั้นหลักๆแล้วนะครับก็คือตรงส่วนของ เอฟ อี ก็คือเหล็กกับส่วนของสังกะสีนะครับและเราไปเปิดค่าตาราง อี ศูนย์ ของเหล็กกับสังกะสีมานะครับปรากฏว่าค่า อี ศูนย์ ของเหล็กนะครับมีค่ามากกว่ามากกว่าของสังกะสีดังนั้นมีค่า อี ศูนย์ มีค่ามากกว่าแสดงว่าตัวเหล็ก มีความสามารถในการรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าสังกะสีนะครับดังนั้นตัวเหล็กก็จะทำหน้าที่เป็นขั้วแคโทดก็คือรับอิเล็กตรอนตัวสังกะสีมีหน้าที่ในการ รับอิเล็กตรอนได้ด้อยกว่า ดังนั้นตัวมันเองก็จะกลายเป็นขั้วแอโนดก็คือเป็นการสูญเสียอิเล็กตรอน ดังนั้นถ้าเกิดว่าเหล็กกับสังกะสีนะครับผมสังกะสีก็จะเป็นตัวผุกร่อน เร็วกว่าเหล็กนะครับผมดังนั้นอ่ามันเหล็กก็จะไม่ค่อยเกิดสนิม เพราะเวลาถ้าองค์ประกอบมันครบนะครับอ่าการผุกร่อนก็จะเกิดที่สังกะสีมากกว่า เพราะเป็นตัวสูญเสียอิเล็กตรอนนะครับผมซึ่งการสูญเสียของสังกะสีเนี่ยมันก็สูญเสียและผุกร่อนได้แต่เนื่องจากสังกะสีเป็นโลหะที่มีความทนทานและการผุกร่อนเนี่ยนานมากๆเลยนะครับผมดังนั้นเราจะเห็นว่าเหล็กที่เป็นเหล็กชุบซิงค์นะครับหรือเหล็ก galvanize เนี่ยมันก็เลยเป็นสนิมได้น้อยกว่าเหล็กธรรมดานั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นการยกตัวอย่าง หรือยกตัวอย่างอีกอันก็คือเรือเดินสมุทรนะครับผมเรือเดินสมุทรก็คือเรือที่เป็นเรือเหล็กนะครับเรือลำใหญ่ๆเลยเรือเหล็กนะครับผมอ่าแช่อยู่ในน้ำน้ำสมุทรนะครับผมอ่าในในในน้ำทะเลเนาะน้ำทะเลนั้นก็เป็นตัวอิเล็กโทรไลต์ตัวหนึ่งนะครับผมและก็ตัวเหล็กก็จะเจอกับบรรยากาศที่เป็นออกซิเจนนะครับเราไปดูตรงส่วนของออกซิเจนนะครับค่า อี ศูนย์ มีมากกว่า ของค่าเหล็กนะครับดังนั้นตัวออกซิเจนเองก็จะเป็นตัว แคโทดนะครับเพราะ อี ศูนย์ มากกว่าก็จะเป็นตัวรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า ดังนั้นเหล็ก เอฟ อี ก็มีค่า อี ศูนย์ น้อยกว่า ดังนั้นเหล็ก เอฟ อี ก็จะเป็นตัวออกซิไดซ์หรือเป็นตัวเสียอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับผมดังนั้นตัวไหนเสียอิเล็กตรอนตัวนั้นผุกร่อน ดังนั้นเรือเดินสมุทรที่เป็นเรือเหล็กนะครับผมไปแช่อยู่ในน้ำทะเลซึ่งเป็นอิเล็กโทรไลต์นะครับดังนั้นเหล็กก็จะสูญเสียอิเล็กตรอนให้กับบรรยากาศนะครับก็จะกลายเป็นสนิมเกิดการผุกร่อนนั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับเราก็มาดูกันว่าชนิดของสนิมเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับชนิดของสนิมเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหนึ่งสนิมทั่วไปนะครับสนิมทั่วไปก็คือสนิมสีแดงๆที่เราเห็นทั่วไปก็จะแบ่งอีกเป็นสองลักษณะนะครับสองลักษณะนั่นก็คือสนิมที่เป็นลักษณะของ flat rust นะครับ flat rust ก็เป็นสนิมที่เป็นมาเคลือบผิวเหล็กนะครับเคลือบผิวเหล็กเป็นผงนะครับเป็นสีแดงๆที่เราเห็นเวลาที่เรามือลูบนะครับมันก็จะติดมาเป็นสีสนิมนั่นเองนั่นก็คือเป็นลักษณะของ flat flat rust นะครับกับอีกการหนึ่งก็คือ brush rust brush rust ก็คือสนิมที่เกิดจากเราทาสีรองพื้นลาทาสีกันสนิมไปแล้วแต่สนิมก็ยังโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นอยู่นั่นครับผมอันนั้นก็คือลักษณะของสีสนิมที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีอะไรหลุดเข้าไปได้แล้วก็เป็นสนิมจากข้างในโผล่ออกมานั่นเองนะครับผมสนิมอันนี้จะค่อนข้างมีการกัดกร่อนได้ค่อนข้างสูงนะครับผมอันนี้คือสนิมทั่วไปที่เราเจอนอกจากนั้นเราก็จะเจอเป็นลักษณะของสนิมนี้เป็น galvanize นะครับสนิม galvanize ก็จริงๆแล้วมันก็ลักษณะเหมือนขี้เกลือนั่นเองนะครับผมซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาสองโลหะที่มีศักย์ไฟฟ้า อี ศูนย์ ต่างกันและไปอยู่ชิดกันหรือหลอมเข้าไปเบ้าด้วยกันเหมือนเหมือนเหล็ก galvanize นะครับแล้วตัวไหนตัวไหนมันผุกร่อนตัวนั้นก็จะเป็นขี้เกลือออกมานะครับอลูมิเนียมเองก็มีขี้เกลือออกมา ซิงค์เองนะครับผมเหล็ก galvanize เองถ้าเคลือบไม่ดีก็มีสังกะสีที่เป็นขี้เกลือออกมาเหมือนกันก็คือสังกะสีออกไซด์ก็เป็นขี้เกลือออกมานะครับอันนี้เราเรียกว่า สนิม galvanize นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดอีกทีตอนส่วนของ cathodic protection นะครับผมต่อไปก็คือเป็นสนิมหลุมสนิมหลุมก็คือสนิมที่กัดกินเข้าไปเป็นช่องลึกๆแคบๆนะครับมันก็จะเป็นจุดเป็นจุดเป็นหลุมแล้วก็กินเข้าไปในเนื้อเหล็กที่ค่อนข้างลึกกว่าสนิมที่อยู่บนผิวนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นสนิมตามรอยแยกนะครับอย่างเช่นน็อตอะไรต่างๆที่มันสัมผัสกับอากาศนิดๆหน่อยๆก็จะเกิดสนิมได้นะครับผมก็จะเห็นเป็นเส้นๆนะครับไม่ได้เป็นปื้นเป็นผืนแบบสนิมที่เป็นลักษณะของพื้นผิวนั่นเองนะครับอ่าต่อไปนะครับสนิมมันก็จะมีสีสนิมเหมือนกันนะครับสีสนิมสีสนิมมีอะไรบ้างนะครับสนิมสีแดงนะครับก็เกิดจากเหล็กที่เจอออกซิเจนเยอะนะครับเจออากาศเยอะเจอความชื้นเยอะเราก็จะเห็นเป็นสีสีแดงซึ่งเราเห็นได้ทั่วไปนั่นเองครับเราก็จะเรียกว่าไฮเดรตออกไซด์นะครับผมก็คือเหล็กบวกกับน้ำเยอะๆบวกกับออกซิเจนเยอะๆนะครับต่อไปก็เป็นสนิมสีเหลืองสนิมสีเหลืองก็จะเกิดขึ้นได้กรณีที่เหล็กนะครับแช่อยู่ในน้ำเกือบตลอดเวลาและเชื่ออยู่ในน้ำร้อนเราก็จะเจอเป็นลักษณะของสนิมสีเหลืองนะครับหรือตะกลั่นในกากาที่เป็นการที่เหล็กนะครับผมอ่าสนิมตะกลั่นนั่นเองนะครับผมหรือกระทะที่เราต้มน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับถ่ายน้ำออกต้มน้ำถ่ายน้ำออกเจอความร้อนเจอน้ำเจอความร้อนอยู่เรื่อยๆก็จะเป็นสนิมที่เป็นอยู่ในกระทะเหล็กนะครับผมหรือจะเป็นสนิมของสีน้ำตาลสนิมสีน้ำตาลก็เกิดจากกระบวนการผลิตนะครับผมที่ว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะครับแล้วก็เกิดออกซิเจนที่เยอะนะครับแต่ความชื้นเนี่ยน้อยก็จะเป็นสนิมเป็นตำหนิในในเหล็กจะเป็นสนิมสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับหรือจะเป็นสนิมดำสนิมดำก็เกิดจากเหล็กที่เราเอาไปไว้ไม่ดีจริงๆเนื้อสนิมน่ะจะจะมีความแวววาวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสนิมนั้นมันไปไว้ผิดที่เจอออกซิเจนเยอะๆหรือเจออากาศแห้งๆเยอะๆบางทีก็ฟอร์มตัวเป็นสนิมสีดำเหมือนกันก็จะเป็นเคลือบผิวของเหล็กไว้นะครับผมแต่ไม่ได้ลามไปไหนก็จะเคลือบผิวข้างบนอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็คือสีของสนิมนะครับ ทีนี้เราจะมีวิธีป้องกันสนิมได้อย่างไรก็มีทั้งหมดอยู่ห้าวิธีใหญ่ๆด้วยกันนะครับผมอันดับแรกก็คืออ่าการเก็บและการทำความสะอาดนะครับผมควรเก็บในที่แห้งนะครับควรเก็บในที่มีความชื้นน้อยนะครับควรเก็บในที่ไม่มีไอกรดหรือไอด่างนะครับก็จะทำให้พวกนั้นก็จะเป็นตัวกัดกร่อนหรือเร่งปฏิกิริยาทำให้เกิดสนิมมากขึ้นนั่นเองข้อสองก็คือการเคลือบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลือบด้วยสีรองพื้นการเคลือบด้วยการทาน้ำมันการเคลือบด้วยอะไรอีกครับผม เอาอะไรมาคุมอย่างเงี้ยครับการเคลือบแบบนี้ก็จะป้องกันสนิมได้ชั่วคราวลักษณะความทนทานก็จะไม่ทนทานเท่านะครับอาจจะต้องมีการทำการเคลือบบ่อยๆนะครับทีนี้ก็คืออีกข้อที่สามคือการชุบการชุบก็คือการเอาอะไรก็ตามมาเหมือนคล้ายๆเคลือบแต่เป็นเคลือบแบบที่แน่นหนาหน่อยอย่างเช่นชุบสังกะสีนะครับเราก็เรียกว่าเหล็กกัลวาไนซ์นั่นเองชุบดีบุกนะครับอ่าหรือว่าเป็นไปทำอโนไดซ์นะครับผมก็เป็นลักษณะการชุบด้วยเหมือนกันเดี๋ยวชุบด้วยไฟฟ้านะครับหรือจะเอาไปทำการรมดำนะครับผมก็ถ้าเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของผิวให้มันเป็นรมดำไปเลยเป็นออกไซด์ไปเลยมันก็จะไม่เกาะลามไปมากกว่านี้นะครับผมอันนี้ก็คือการชุบก็จะมีอายุการทนทานที่นานกว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะชุบหนากี่ไมครอนหรืออะไรเนี่ยความหนาของการชุบนะครับผม ต่อไปก็คือก็เปลี่ยนโลหะนะครับไปเป็นเหล็กไร้สนิมเลยนะครับผมก็คือเอาเหล็กเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นสแตนเลสเลยนะครับก็จะทำให้เหล็กไม่เป็นสนิมนะครับผมนะแต่จริงๆแล้วก็อาจจะเป็นสนิมของสนิมของสแตนเลสได้นะครับจริงๆแล้วสแตนเลสก็มีสนิมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็จะพูดในอีก part หนึ่งเนาะอ่าสุดท้ายก็คือวิธีการที่ว่ากระตุ้นด้วยไฟฟ้าหรือที่เราเรียกว่า Cathodic Protection System นะครับผมซึ่งก็จะทำใน งานในระดับ mass นะครับ mass ก็คืออย่างสะพานใหญ่ๆเลยนะครับท่อท่อน้ำมันที่ฝังอยู่ใต้ดินนะครับผมซึ่งกระบวนการพวกนี้เนี่ยก็จะมีการลงทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับผมและค่าใช้จ่ายในการ protect พวกนี้ก็จะเยอะแต่ก็จะมีความทานความทนทานมาก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า Cathodic Protection System นะครับผม Cathode นั่นเองก็คือการป้องกันโดยการเปลี่ยนวัสดุโลหะนั้นให้เป็นขั้วแคโทดซะนะครับผมจริงๆแล้วมันมีลักษณะของเปลี่ยนเป็นเป็นขั้วแอโนดด้วยนะครับผมแต่ว่าอันนั้นเดี๋ยวก็เก็บไว้ก่อนก็แล้วกันเนาะโอเคก่อนที่เราจะไปนะครับผมตรงส่วนของระบบเนี้ยเราจะต้องมาทำความเข้าใจของค่า อี ศูนย์ นะครับคือศักย์ไฟฟ้าปฏิกิริยา reduction นะครับหรือความสามารถในการรับอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับตัวไหนมีมีค่า อี ศูนย์ เยอะตัวนั้นเป็นตัวรับได้ดีกว่านะครับจะเป็นตัวรับมากกว่าตัวจ่ายอิเล็กตรอนตัวรับก็จะไม่เกิดอะไรกับตัวมันเองแต่ตัวไหนที่เป็นตัวจ่ายอิเล็กตรอนนะครับผมก็จะสูญเสียอิเล็กตรอนก็จะเกิดการผุกร่อนในโลหะในชิ้นงานนะครับผมอันนี้ก็คือความหมายของค่า อี ศูนย์ นะครับอย่างเช่นเรายกตัวอย่างนะครับเหล็ก เอฟ อี เอฟ อี มีค่า อี ศูนย์ อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ ซิงค์มีลบอ่ามีค่า อี ศูนย์ อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก ดังนั้นซิงค์นะครับสังเกตว่ามีค่า อี ศูนย์ น้อยกว่านะครับ อี ศูนย์ น้อยกว่าตัวมันรับอิเล็กตรอนได้น้อยกว่าดังนั้นตัวมันก็พอไปอยู่กับเหล็กตัวมันก็จะกลายเป็นขั้วแอโนด ตัวมันก็จะเป็นตัวที่สูญเสียอิเล็กตรอนตัวเหล็กก็จะเป็นตัวรับอิเล็กตรอนดังนั้นเวลาเกิดสนิม ซิงค์ก็เลยผุกร่อนได้เยอะกว่านั่นเองนะครับผมอลูมิเนียมมีค่า อี ศูนย์ อยู่ที่ลบ หนึ่งจุดหกหก นะครับอลูมิเนียมเมื่อเทียบกับเหล็กแล้วนะครับก็จะ มีค่า อี ศูนย์ น้อยกว่านี่เอง ดังนั้นอลูมิเนียมก็จะเป็นตัว แอโนดเป็นตัวสูญเสียอิเล็กตรอนนะครับผมแมกนีเซียมแมกนีเซียมมีค่า อี ศูนย์ ที่ลบศูนย์อ่าลบ สองจุดสามสี่ นะครับ ดังนั้นแมกนีเซียมก็จะกลายเป็นขั้วแอโนดก็คือขั้วที่สูญเสียอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับ ถ้าเทียบกับเหล็กนะครับผม ทีนี้ cathodic protection เนี่ยครับผม มันก็จะมีอยู่ สอง วิธีหลักๆด้วยกันนะครับผมวิธีแรกก็คือเป็นวิธีที่เราเรียกว่า ปฏิปฏิกิริยา impression current cathodic protection นะครับ หรือที่เขาเรียกว่า ไอ ซี ซี พี นะครับผมก็คือเป็นปฏิกิริยาที่สิ่งก่อสร้างที่เราคิดว่าไอ้โลหะตัวเนี้ยมีโอกาสที่จะเกิดการกัดกร่อนหรือเป็นสนิมเยอะนะครับผม ดังนั้นเขาก็ใช้วิธีการขั้วแอโนดแคโทดนี้ครับไป protection มันนะครับ เรารู้แล้วว่าแอโนดสูญเสียอิเล็กตรอนแอโนดเกิดการผุกร่อน ดังนั้นเขาก็จะใช้กระแสไฟฟ้าจ่ายนะครับ เป็นกระแสไฟฟ้า ดี ซี นะครับ จ่ายให้กับโครงโลหะพวกนี้เพื่อให้มันทำหน้าที่เป็นขั้วแคโทดหรือเป็นขั้วรับอิเล็กตรอนแทนนะครับผมพอมันเป็นแคโทดมันมีหน้าที่รับอิเล็กตรอน ดังนั้นตัวมันเองก็จะไม่เกิดการผุกร่อนหรือเกิดการผุกร่อนที่น้อยลงนั่นเองนะครับ ดังนั้นในโครงสร้างใหญ่ๆ โครงสร้างที่สำคัญนะครับผมเขาก็ใช้ระบบนี้นะครับ แต่มันมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงกว่าวิธีที่สองนะครับผม มีอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการที่เรียกว่าโลหะกัดกร่อน หรือคอนกรีตแอโนดนั่นเอง โลหะกัดกร่อนนะครับผม หรือเขาเรียกว่า sacrificial anode sacrificial anode ก็คือ คำว่า sacrificial มันคือการบูชายัญ นั่นก็คือว่าเฮ้ยส่งอะไรก็ตามไปบูชายัญสนิมเลย ให้มันกัดกินตัวนี้แทนที่จะมากัดกินเป้าหมายของเรานะครับผมคำถามว่าโลหะ ตัวนี้โลหะกัดกร่อนเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือสังกะสีนะครับอลูมิเนียม แล้วก็แมกนีเซียม พวกนี้เราเรียกว่า sacrificial anode นะครับ หรือว่า โลหะบูชายัญนะครับบูชายัญให้สนิมนะครับผม เพราะว่าถ้าเทียบกับเหล็กแล้วตัว ซิงค์นะครับตัวอลูมิเนียม แล้วก็ตัวแมกนีเซียมเนี่ยมีค่า อี ศูนย์ ที่น้อยกว่าเหล็ก ดังนั้นการผุกร่อนก็จะมากกว่าเหล็กนั่นเอง ดังนั้นความสามารถในการรับอิเล็กตรอนก็จะน้อยกว่าเหล็ก เพราะเหล็กมีค่า อี ศูนย์ มากกว่า ดังนั้นตัวโลหะพวกนี้อลูมิเนียม ซิงค์อลูมิเนียมแมกนีเซียมเนี่ยก็จะกลายเป็นขั้วแอโนดเป็นขั้วที่สูญเสียอิเล็กตรอนนะครับเหล็กก็จะกลายเป็นขั้ว แคโทดแทนก็คือขั้วรับอิเล็กตรอนนะครับผมซึ่งเราจะเห็นนะครับผมอย่างเช่นในถังน้ำมันนะครับผมนะครับหรือว่าในเรือก็ตามนะครับเรือที่เป็นโลหะเหล็กครับเขาก็จะเอาวัตถุวัตถุหนึ่งนะครับผมไปติดอยู่ใต้ท้องเรือวัตถุนั้นก็อาจจะซึ่งคืออ่าคือวัตถุบูชายัญเนี่ยมันแล้วแต่ว่าเราจะไปใช้ในในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ตัวไหนนะครับอย่างเช่น น้ำทะเลนะครับก็จะเหมาะกับโลหะสังกะสีมากกว่า ดังนั้นเขาก็เอาสังกะสีไปแปะใต้ท้องเรือที่เป็นโลหะเหล็กนะครับ ดังนั้นเวลาจะเกิดสนิมนะครับ เวลาเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับ มันก็จะวิ่งมาออกซิเดชันที่ซิงค์สังกะสีตัวนี้มากกว่าที่จะไป เกิดสนิมที่ใต้ท้องเรือนะครับผม หรือถ้าเป็นทะเลกับน้ำกร่อยเนี่ยอาจจะใช้แท่งอลูมิเนียมก็ได้ไปแปะใต้ท้องเรือนะครับ เวลาเรือจะเกิดสนิมมันก็จะไปเกิดที่แท่งอลูมิเนียมก่อนนะครับผมหรือว่าถ้าเป็นลักษณะของน้ำจืด เราก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่าแท่ง แมกนีเซียมนะครับไปแปะที่ท้องเรือหรือไปฝังพร้อมกับถังน้ำมันเหมือนกันนะครับ ถังน้ำมันเอาไปฝังในความเอาไปฝังดินมีเกิดความชื้นความอะไรปุ๊บเราก็ทำการต่อสายนะครับต่อสายถังน้ำมันให้เชื่อมต่อกับก้อนโลหะที่เป็นแมกนีเซียมนะครับและเอาไปฝังนะครับผมไปฝัง ดังนั้นนะครับโลหะสองชนิดนี้ต่อถึงกัน เวลาเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับความชื้นเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันมันก็จะมองแล้วว่าเอ๊ะตัวไหนควรที่จะเป็นขั้วแอโนดตัวไหนควรจะเป็นขั้วแคโทดนะครับซึ่งแมกนีเซียมกับเหล็กนะครับแมกนีเซียมจะทำหน้าที่เป็นแอโนดนะครับ ถังน้ำมันที่อยู่ใต้ดินที่เป็นเหล็กก็จะทำหน้าที่เป็นแคโทดนะครับผมดังนั้นสนิมก็จะเกิดที่ขั้วแอโนดมากกว่าเกิดการผุกร่อนที่ขั้วแอโนดมากกว่านั่นเองเพราะมันเป็นตัวให้อิเล็กตรอนนะครับผมอันนี้ก็คือหลักการง่ายๆนะครับคือเอาโลหะพวกนี้โลหะกัดกร่อนพวกนี้ไปบูชายัญก็คือไปให้เป็นสนิมตั้งใจให้เป็นสนิมนั่นเองนะครับเสาทะเลนะครับเสาทะเลที่อยู่ในกลางทะเลนะครับเขาก็จะเชื่อมต่อกับก้อนนะครับก้อนอลูมิเนียมหรือก้อนแมกนีเซียมนะครับเวลาทะเลเกิดการกัดกร่อนก็ไปกัดกร่อนก้อนพวกนี้ก่อนนะครับซึ่งมันก็จะมีอายุยืนยาวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีถึงจะเปลี่ยนก้อนนี้ทีหนึ่งนะครับผมก้อนนี้ถึงจะผุสลายและพังไปนะครับกับอีกอันหนึ่งที่เป็นลักษณะของโลหะคอนกรีตกัดกร่อนหรือโลหะคอนกรีตแอโนดนั่นเองคอนกรีตแอโนดนะครับผมก็เป็นลักษณะโลหะที่มีค่า อี ศูนย์ ต่ำๆมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นตัวแมกนีเซียมก็ได้นะครับแล้วเอาไปผูกกับโครงสร้างของเหล็กนะครับเหล็กเหล็กเหล็กเส้นนะครับเหล็กรูปพรรณที่เป็นโครงสร้างนะครับโครงสร้างของเสานะครับโครงสร้างของอะไรที่เราต้องไปเทในทะเลนะครับผมเราก็แปะเหล็กพวกนี้ไปนะครับดังนั้นคอนกรีตนะครับเวลามันเจอน้ำทะเลเกิดการกัดกร่อนหินปูนเกิดการกัดกร่อนคอนกรีตและคอคลอรีนคลอไรด์หรือว่าอิเล็กโทรไลต์มันเข้าไปในได้แล้วก็ไปเจอกับเหล็กนะครับผมพอไปเจอกับเหล็กถ้าเราไม่มีตัวคอนกรีตแอโนดนะครับผมมันก็เกิดสนิมที่เหล็กเลยแต่ถ้าเรามีคอนกรีตแอโนดนะครับผมมันก็จะวิ่งไปเกิดที่คอนกรีตแอโนดตัวนี้ก่อนนะครับผมพอคอนกรีตแอโนดตัวนี้ผุพังเสื่อมสลายหมดปุ๊บมันถึงก็จะมากินที่เนื้อเหล็กนะครับดังนั้นคอนกรีตแอโนดตัวนี้มันก็จะมีพื้นที่ในการรับผิดชอบอย่างเช่นพื้นที่หนึ่งก้อนก็จะคุมพื้นที่หนึ่งตารางเมตรอย่างเงี้ยครับเราก็จะวางคอนกรีตแอโนดเนี่ยเป็นจุดๆๆๆไปนะครับสำหรับ การก่อสร้างการเทคอนกรีตในสถานที่ เลวร้ายนะครับ อย่างเช่นใกล้ริมทะเลหรือเสาจะต้องแช่อยู่ในทะเลนั่นเอง ดังนั้นใส่คอนกรีตพวกนี้ไปการกัดกร่อนการเสียหายของเสาก็จะเกิดน้อยกว่า เพราะสนิมจะวิ่งไปเกิดที่ตัว stupefy ตัวเนี้ยดีกว่านั่นเองนะครับผมก็คือโลหะกัดกร่อนพวกเนี้ยโลหะที่สำหรับบูชายัญเป็นสนิมพวกนี้ดีกว่านั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือเนื้อหานะครับที่คิดว่าเป็นประโยชน์ แล้วก็ให้เราทำความรู้จักกับสนิมในอีกมุมมองหนึ่งนะครับผมสนิมในเหล็กค่อนข้างที่จะแย่ แต่สนิมในส่วนของโลหะอื่นนะครับผมกับเป็นผลดีนะครับในบางโลหะนะครับผมแล้วก็วิธีการป้องกันสนิมตรงส่วนของคร่าวๆและก็ในระดับใหญ่ๆของป้องกันสนิมกันยังไงนะครับผมมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ หรือจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ ถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือจะเพิ่มเติมอะไรนะครับ ก็เรามาลองแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ วันนี้หวังว่าคงได้เป็นประโยชน์นะครับ วันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ